สวัสดีครับผมจองลุงเดียนะครับทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับผมเนาะ ฝนลงเม็ดมานิดนึงครับพอดีบาย ปลาดีดี้ออกมา เออมาชีหน่อยนะครับ เอฟ ซี แล้วก็นี่ ไปดู ไปดูเสียรอดเลยครับผม ทำงานสองสองวันแล้วครับ เป็นไงบ้างผลงาน <laughs> เอาเข้าห้องน้ำก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวฉี่ก่อน เออเดี๋ยวไปดูน้องดิไป ตามมานะ เดี๋ยวเราไปดูน้อง นะดีๆนะ เอ้ยไปดูน้องสิทำงานสองวันแล้ว <laughs> ส่วนหน้าบ้านนะครับพอดี เอฟ ซี น้องอุ๋งอิงมา น้องอุ๋งอิงก็กำลัง ทำเพลงนะครับร้องเพลงนับซ้อมได้อยู่แล้วก็พอดีน้อง เอฟ ซี เขา ชอบ น้องอุ๋งอิงนะครับผมมัก แล้วก็เขาก็ร้องเพลง ให้น้องอุ๋งอิง อ่าฟัง ก็มีปอจีตาปอเอกนะครับผมเนาะ อ่าเดี๋ยวเราก็ได้เห็นแล้วครับผมเบาโตงเบาโตนไว้เนาะ ในคลิปนะครับผมนะ แต่จะเป็น ลิขสิทธิ์ไม่เนี่ยนี่ลุงเดียไม่รู้กับลุงเดียก็เลยไม่กล้าถ่ายครับผม นะครับ จะพอดีพาดีๆมากับผมเนาะ มาเยี่ยมเด็กชายบุญรอดนะครับมาทำงานสองวันแล้ว กวาวไก่กวาววัวนะครับ นี่ เฝ้าไก่เฝ้าวัวนะครับเวลาปูไม่อยู่นะครับผมนะ ทำหน้าที่แทนปูไหนโอ้ยเด็กชายบุญรอด <laughs> เด็กชายบุญรอด เอ้ โอ้ยคุดตีนอนจะสบายเลย เออ อยู่เล่นแต่ขี้ตมขี้โคลนนัก เสียมันเป็นไงอะ ฮะ ฮะ อยู่ในบ้านมันดื้อนัก ฮะ ก็ปล่อยนอนเล่นในบ้านแต่ไปชอบเล่นขี้ตมขี้โคลน ไปลุยทุ่งนาเขา เขาให้เอาเข้าใจไหม คือจริงๆแล้วนะครับปอบปล่อยแล้วถึงเขาชอบไปวิ่งเล่นในทุ่งนานะครับถึงช่วงนี้เจ้าของนาเขาเริ่มจะว่วงต้นข้าวแล้วนะครับ ถึงเขาให้เอาครับ ถึงบอกเขาให้ก็ถึงกับลุงเดียก็เลย ตัดสินใจนะครับ นี่ ตัดสินใจ ก็พอดีพอเอกก็เลยบอกว่าเออถ้าอย่างนั้นลุงเดียพาลองมาผูกไว้ที่นี่ดู นะครับพอได้ลาย มาตัวอื่นนะครับ เพื่อว่าเขาเอามาวนวัววนไรนะครับผมเราได้ให้เขาฟ้าให้เขาได้รู้จัก นี่ นู่นครับตึงอีกอย่างหนึ่งครับมันมีไก่อยู่สองตัวด้วยครับผมว่ากลัว นะครับกลัวมาตัวอื่นมันจะมากินนะครับ ก็เลยให้ บุญรอดทำหน้าที่นะครับ อืมอย่างน้อยๆมีมาตัวอื่นคือจะได้ไม่กล้าข้ามมากับบนรถเขาเริ่มโต แต่ใจก็ยังไม่ไม่สามารถจะสู้มาใหญ่ได้กันนะครับ แต่ถ้าเกาลุงเดียเห็นแล้วนะครับพอเริ่มดีๆเขาเริ่มเสียโดเขามาตัวอื่นนี่เขาจะประมาณเริ่มสู้แล้วครับ แต่ก็คือเด็กนะครับ ใจยังไม่สู้เท่าไรกันครับ พอได้ป้องกันครับผม นี่ก็เลยถือโอกาสพาพี่ดีดี้มาเยี่ยม อืมตึงอีกอย่างหนึ่งกับดีดี้เขา เอฟ ซี ก็น่าทราบนะครับก็ลุงเดียก็ไม่อยากให้เล่นมาก อ่าตึงอีกอย่างนึงเนี่ยครับเดี๋ยวเล่นเล่นกันสักเดียวก็ดีดี้เหมือนว่าคนตองอารมณ์เสียครับ ก็เฮกันครับผม เห็นไหมดีดีดี้จะไม่ค่อยอยากเล่นครับ อยู่นี่นะเออส่วนเขาเออเขาชี้ได้ทีนี้ไม่มีปัญหานะครับสามารถจะเอาจอบเอาได้ ออกไปดันออกได้ ฝนตกไม่เปียกไม่ได้แน่นอนแดดได้ครับผมไม่มีแน่นอน อ่านี่กับเปรพอเอกได้ก็มานอนเล่นอยู่บ่อยนะครับไม่มีปัญหาครับตรงนี้แต่ตอนเย็นก็ลุงเดียพากลับมาไปเฝ้าบ้าน แต่จริงลุงเดียความคิดลุงเดียจะให้โตกว่านี้นะครับ คือให้เขาโตไปกว่านี้แล้วก็จะ ให้เขาอยู่กลางคืนด้วยครับผม นะครับ กลางคืนนะก็เฝ้าด้วยครับ อันนี้แกฝึกก่อนเพราะนึ่งยางเขายังกลัว เนี่ยกลัววัว ให้เขาอยู่กันจนสนิทจนชินนะครับก็เหมือนดีๆมาตอนแรกๆ เอฟ ซี ถ้าว่าติดตามอยู่จะเห็นนะครับผมเนาะ อ่า ก็กลัวกลัววัวกลัวอะไรนะทุกวันนี้เขาอยู่กันจนเขาชินกันแล้วครับ อ่า น้ำบนรอดนะเออเดี๋ยวน้ำให้ ส่วนข้าวไม่ต้องห่วงนะครับกินเรียบร้อยนะครับ มี เอฟ ซี ว่าเออให้ลุงเดียเอาข้าวเอาน้ำตั้งไว้ให้กินมั่งไม่ไม่จ่ายนะครับคือลุงเดียให้กินเช้า เต็มที่ครับผมแล้วก็น้ำได้ตั้งไว้ให้เรียบร้อย กินเสร็จแต่เขาคือชอบเคี้ยเล่นน้ำนะครับผมนะแต่ลุงเดียมาระวังดูเรื่อยๆซึ่งส่วนอาอาหารนะครับ อาหารจะใส่ไว้เติมไว้ตลอดเวลาไม่ได้กับลุงเดียเคยทำแบบนี้มาแล้วนะ หนึ่งคือไม่ทันกับหมดครับผม พอเขากินไม่หมดทีนี้หมดมากินครับ พอหมดกินเรียบร้อย กับทิ้งเปล่าทีนี้เขาไม่กินแล้วครับหมดมันจะขึ้นหมดกินหมดครับผม หมดคันเอ้ยหมดไล่เหลืองครับผม ก็เลยให้กินเป็นเวลานะครับมีคอมเมนต์มาว่าไม่เอาข้าวเอาน้ำให้มันกินบางครับผม <laughs> แล้วอย่างหนึ่งลุงเดียคือกินเสร็จแล้วลุงเดียจะเอา อ่ากระบะข้าวออกนะครับเพราะว่าเขากัดเล่นหมด เอฟ ซี ก็เคยเห็นนะครับมี เอฟ ซี ใจดีน่ารักทุกท่านส่งมาให้เยอะแยะมากมายแล้วครับ ถ้าไม่เก็บเรียบร้อยก็กินเสร็จก็กัดเล่นหมดครับ เข้าใจนะครับ เอฟ ซี อ่ารอดเดี๋ยวเอาน้ำให้ เห็นไหมครับดีดีลุงเดีย ฝึกสอนดุก็ว่าอย่ายุ่งกับไก่กับไรเนี่ยเริ่มดีดีไม่เอานะดีดีไม่เอาดีดี นะครับเริ่มจะไม่กล้าไม่เอานะไก่เราเอออย่าไปยุ่งมาไม่ไม่ก็หลายไม่ยึดครับ แต่นี่เริ่มดีกันครับ เริ่มรู้จักรู้ความกัน เด็กนะครับตอนนั้น <laughs> อยู่รวมกันดื้อนักตะมานเธอบางโตแล้ว <laughs> โตแล้วไม่เอาดีๆไม่ต้องเข้าไป ไม่ต้องเข้าไป อืม แล้วก็เฝ้านี่ เมืองแรปูด้วย อันนี้ก็ยังเล็กนะครับลุงเดียไม่กล้าทิ้งไว้กลางคืนนะครับ ไปแล้วบอกน้องเร็วไปแล้ว เออเย็นๆก็เจอกันนะ เออ นะ ไปดิที่ไปเราไปเออไปกลับบ้านไปมาไป <laughs> ก็ไม่ร้องตามแล้วครับ ก็รู้รู้ภาษา แต่เย็นๆก็คือต้องอ่าต้องการลุงเดียก็จะพา พาเขาไปอยู่บ้านหลังใหญ่นะครับ อ่า เพื่อกลางคืนในฟ้าบ้านหลังใหญ่คือตอนนี้ก็ยังเด็กนะครับก็ยังลุงเดียบอก คือลุงเดียจะไม่กล้านะครับผมเนาะจะไม่กล้าปล่อยเขากลางคืนก็ยังเด็กกันครับ เดี๋ยวถ้าเกิดมีมาใหญ่แปลกๆมาหลายๆตัว สงสารเขาครับ ไปดีๆไป เออไปไปได้ยินเสียงร้องนิดๆแหละครับเดี๋ยวก็จินเองครับไม่ไม่มีปัญหา วันนี้บ่ายนี่บ่ายกว่าแล้วนะครับมีช่างชุดไหนเข้ามาอีกเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมนะ มาดีๆมาเร็วมาแดดร้อนแล้ว โอเคครับเรามาเยี่ยมเด็กชายบุญรอดทำงาน เก้าวันที่สองเป็นไงบ้างก็โอเคครับผม อยู่มวนอยู่สุขสบาย โอเคครับสำหรับคลิปนี้แค่นี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม